ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเซตนี้มีทั้งหมดสิบเล่มนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า เหล็ก เอส ยู พี เก้า คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเล่มที่หนึ่งเล่มที่หนึ่งเป็นมาเชเต้ลายเกล็ดมังกรนะคะลูกค้าความยาวของใบมีด สิบสามจุดสอง นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา ห้า มิลนะคะตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว หก นิ้ว ลายเกล็ดสวยงามมากค่ะลูกค้าเล่มที่หนึ่งราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สองเป็นมาเชเต้ลายเกล็ดมังกรเหมือนกันนะคะความยาวของใบมีด สิบสองจุดหก นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา หก มิลตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ดูลายกันชัดๆเลยนะคะลูกค้า สายโหดไม่ควรพลาดนะคะ จัดเลยนะคะเงินเดือนใกล้ออกแล้ว ค่ะรับประกันความคมของใบมีดค่ะลูกค้า สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยจ้าเล่มที่สองราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะเล่มที่สามเป็นคัตติ้งปาลังนะคะ ลายเกล็ดมังกรนะคะลูกค้า สายโหดจัดเลยนะคะความยาวของใบมีด สิบสองจุดห้า นิ้วความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วสันหนา หก มิลตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว หก นิ้วค่ะเล่มที่สามราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง สวยงามนะคะ จัดเลยนะคะเงินเดือนใกล้ออกแล้วเงินเดือนออกแล้วบางคน ค่ะเล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่เป็นโบวี่ ลายเกล็ดมังกรนะคะลูกค้าความยาวของใบมีด สิบสองจุดห้า นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา ห้า มิลตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดหก นิ้ว สวยงามนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่สี่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ห้า เป็นโบวี่ลายเกล็ดมังกรเหมือนกันนะคะความยาวของใบมีด สิบสองจุดห้า นิ้วความกว้าง หนึ่งจุด สองจุดหนึ่ง นิ้วสันหนา หก มิลตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดหก นิ้ว สวยงามนะคะราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ห้าราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยจ้า ค่ะเล่มที่หกนะคะเป็นโบวี่ลายเกล็ดมังกรนะคะลูกค้าความยาวของใบมีด สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา หก มิลตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลาย ปักหมุดโมเสกครบสวยงามเลยนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่หกราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง รับประกันความคมของใบมีดนะคะ ลูกค้าค่ะเล่มที่เจ็ดเป็นคัตติ้งปาลังลายเกล็ดมังกร ความยาวของใบมีด สิบสองจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลาย ความยาว หก นิ้ว ดูลายกันชัดๆเลยนะคะ ลูกค้า สวยงามมาก ค่ะเล่มที่เจ็ดราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะ ค่ะเล่มที่แปดนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ค่ะ ใบมีดขัดขาวนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ค่ะเล่มที่แปดราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่เก้านะคะ เป็นคัตติ้งปาลังผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงดำความยาว หก นิ้วนะคะ ค่ะเล่มที่ห้า ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ เล่มที่เก้าราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ลดราคาแล้วนะคะ ห้ามต่อ ค่ะเล่มที่สิบนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ประกันใบมีด ยี่สิบ วัน รับเคลมหนึ่งครั้ง มีบริการเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่ม